สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้มาชมท้าวเมฆสุวรรณเนาะเมฆสุวรรณ สวยสวยเนาะหล่อหล่อท้าวเมฆสุวรรณนะครับ อยู่วัด หนองโพนเนาะหนองโพนเนาะ ก็มาชมท้าวเมฆสุวรรณนำกันเนาะก็ สวยสวยองค์หล่อหล่อเนาะขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ วันนี้มาเที่ยววัดหนองโพนเนาะหนองโพน พระอาจารย์เพิ่นมา มีธุระมา หากันเนาะก็ ก็เลยเห็นเนาะเห็นสวยสวยก็เลย ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ท้าวเมฆสุวรรณนะครับท้าวเมฆสุวรรณเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะเอาคลิปหน้าเนาะคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้แหละเนาะ ครับมาเบิ่งมาชมนำกันใหม่เนาะ <coughs> ก็สวยอยู่เนาะสวยสวยดีนะครับหล่อดีนะครับ ท้าวเมฆสุวรรณของเราสวยสวยหล่อหล่อรูปหล่อๆนะครับ เก็บบรรยากาศเนาะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะหนาวหนาวเนาะตอนนี้ก็หนาวหนาวเนาะลมลมแรง หนาวมากเลยนะครับเนาะหนาวมาก ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณนะครับไปคลิปหน้านะครับค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอสำนีนะครับเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ หนาวเนาะหนาวหนาวยามมื้อเช้าหนาว นั่งพิงแดดก่อนนะนั่งพิงแดดก่อนหนาว
คนมาจังซี่นะ
ก็ขอบคุณนะครับเนาะไว้คลิปหน้านะครับก็เจอกันใหม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีครับ